ก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกแหละ ตอนนี้ผมกำลังทำสิ่งที่ผมกลัวอยู่ นั่นก็คือถ่ายตัวเอง สำหรับคนที่ขี้อาย การถ่ายตัวเองเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย มีคนเป็นเหมือนกันไหม ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงมาถ่ายตัวเอง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่เรารู้ก็คือถ้าไม่ทำตอนนี้ ในอนาคตผมเองก็คงจะหาข้ออ้างที่จะไม่ทำเหมือนกัน อุปกรณ์ไม่พร้อมเลย ฉากหลังไม่พร้อมเลย อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยฉากหลังผมก็เป็นห้องธรรมดา อยู่หอ กล้องที่ใช้ถ่ายก็เป็นโทรศัพท์ธรรมดา หูฟังก็เป็นหูฟังธรรมดา คิดว่าถ้าไม่เริ่มตอนนี้ก็คงไม่ได้เริ่มง่ายๆ แต่ว่าถ้ามาถ่ายหน้าตัวเองเนี่ยสำหรับคนขี้อาย เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย ผมเองก็เป็นคนขี้อายคนหนึ่งนะ ที่ไม่ค่อยกล้าที่จะโชว์หน้าตัวเองเท่าไหร่ ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าสังคมเท่าไหร่ บางครั้งมันก็เหงาๆอยู่เนาะ การเป็นคนขี้อายมันก็ มันเรียกว่าอะไร มันไม่ดีเลยดีกว่า สำหรับใครที่เข้ามาดูเนี่ย เผลอกดเข้ามา ก็คงไม่มีอะไรให้ดูมากหรอก สำหรับใครที่ขี้อายเหมือนกันน่ะ แต่ว่าอยากเริ่มต้นอะไรสักอย่าง อยากถ่ายตัวเองอย่างเงี้ย ลองพยายามดู ผมเองก็ตอนนี้ก็เหมือนกันก็ลองพยายามอยู่ สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็อยากเป็นกำลังใจให้แล้วกัน สำหรับใครที่อยู่มาจนถึงตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่จนถึงตอนนี้ทำไม แต่ว่าอยากจะบอกว่าขอให้มีวันที่ดีนะ